คุณเคยพบกับปัญหาเหล่านี้ไหม
เพื่อกระดาษเต็มอีกแล้ว ปากกามันก็หมด
เราสามารถช่วยคุณได้
เพียงคุณใช้นวัตกรรมที่ดีของเรา Mira-Clink
Mira-Clink ประกอบด้วยบอร์ด และปากกา ซึ่งปากกาของ Mira-Clink นั้นประกอบด้วย 3 ส่วนคือ 1. หัวปากกา ตัวปากกา และจุกปิด เพื่อไม่ให้หมึกไหลออกไป ซึ่งหมึกของ Mira-Clink นั้นทำจากผงตะไบเหล็ก ซึ่งสามารถติดกับแผ่นแม่เหล็กได้
ต่อไปเราจะมาดูส่วนประกอบของบอร์ดกัน
บอร์ดประกอบด้วย4 layer คือ 1 layer ของไม้ ซึ่งให้ความแข็งแรงของบอร์ด 2 คือ layer ของแม่เหล็กทำให้ผงตะไบเหล็กติดอยู่กับชั้น layer 3. กระดาษเพื่อให้เห็นผงตะไบเหล็กอย่างชัดเจน 4 คือแผ่นพลาสติกเพื่อนำผงตะไบเหล็กกลับไปสู่ภาชนะ
ต่อไปเราจะสาธิตวิธีการใช้ Mira-Clink กัน
ไม่บอกกู Innovation
สำหรับวิธีการเคลียร์ด่านก็สามารถทำได้ง่ายๆโดย
แค่นำแผ่น layer ของพลาสติกขึ้นมา และเก็บใส่ภาชนะของเรา เพียงเท่านี้คุณก็สามารถนำผงตะไบเหล็กมาใช้ใหม่ได้อย่างไม่มีจำกัด
โอ้ จอช มันยอดมาก Mira-Clink Draw for life.